Good morning จ้าทุกคน เช้าวันที่ 19 ของเดือนเมษา ทุกคนเอ๋ยดูสภาพนี่เลยจ้า ไม่น่าเชื่อว่าหิมะจะเข้าอีกแล้ว แต่ก็สวยนะทุกคนนะสวยมาก ขอให้มันเป็นหิมะปิดท้ายของปีนี้แล้วกันนะ นกเต็มเลย มากินอาหาร ให้ดูสภาพของตอนเช้าวันนี้จ้ะทุกคนดูสิอันนี้ถ่ายจากข้างบนหน้าต่างตรงบนห้องนะ หิมะ อีกรอบหนึ่ง จะออกไปทำงานได้หรือเปล่าไหมเนี่ย เพราะถนนเขายังไม่ค่อยคลีนเลยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ ว่าจะมาเยอะขนาดนี้เนี่ย เดือนเมษาแล้วเนี่ย โอ้ยหนอ Come on, Maya. You want to come up here, Maya? Come on. Come on. Come up here. Come up here. Maya. Maya, come on. Wow, it's beautiful. Come on, Maya. Look outside.
Be careful, Maya, be careful. Very excited. Don't jump out, Maya. Not gonna jump out, okay? <laughs> Not gonna jump out. Maya, no, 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 no. อ้าว มาดูฝั่งนี้กันจ้ะทุกคน หิมะเต็มสุดลูกหูลูกตาเลยจ้า เชื่อไหมทุกคนเนี่ย เช้าของวันที่ 19 เดือนเมษายนนะจ๊ะ เต็มสุดลูกหูลูกตาเลยจ้า Just be careful. Not gonna jump out. The window is closed now. Open the garage. Whoa. สวัสดีจ้าทุกคน เช้าวันที่ 19 ของเดือนเมษาจ้า แต่ดูสภาพของเช้าวันนี้จ้า นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอาพลั่วมาโกยหิมะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำงาน เบาๆค่ะ เบาๆค่ะ เดี๋ยวต้องคลีนทางบันไดทางลงก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำงานเนี่ย หิมะยังลงมาต่อเนื่องนะ เพราะว่าเขตบ้านขวัญนะหิมะลงเยอะมาก หวังว่าคงจะเป็นล็อตสุดท้ายของปีนี้เนาะ เดี๋ยวหาที่ตักหิมะก่อน คิดว่ามันจะหมดแล้วนะ พอมันเข้าสปริงแล้วเรานึกว่าหิมะไม่มาแล้วอะ่ะ อู้ แต่ว่าโอ้โหสว่างมากเลย เพราะว่ามันขาวโพลนไปหมด เดี๋ยวขอโกยหิมะแล้ว แล้วก็จะไปทำงานแล้ว อู้ ลมทั้งลมทั้งหิมะเลยอะเช้าเนี้ย Okay, I'm gonna take the garbage out. ขอทิ้งขยะก่อนไปทำงานนะทุกคนนะ อุ้ยพะรุงพะรังจ้าเช้านี้ เห็นไหมขยะ คลุมไปด้วยหิมะจะเปิดไม่ได้ เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูรอบบ้านแป๊บหนึ่ง เพราะว่า ยังมีเวลาอยู่เนาะก่อนไปทำงาน เนี่ยหิมะมันก็เริ่มละลายแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเริ่ม warm แล้วแต่หิมะมันยัง โผล่มาอีกอะ่ะ ตรง driveway เนาะเดี๋ยวจะให้ดูตรง driveway อันนี้เราจะไม่ไถนะ เพราะว่ารถคงออกได้อยู่นะนะ เนี่ย driveway ก็จะประมาณนี้เนาะอู้ทุกคนมีลมด้วยวันนี้ เนี่ยคิดว่าเราจะไม่ไถเนาะก็คงเอารถออกได้อยู่ จะขับลุยออกไปนะ จะ clean เฉพาะแค่ตรงบันไดแค่นั้นล่ะ เป็นทางขึ้นไป เดี๋ยวปล่อยให้มันละลายเองเนาะเพราะว่า พรุ่งนี้ก็อากาศก็คงจะ warm แล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปทำงานแล้วเนาะได้กุญแจแล้ว แล้วก็ มาดูกันซิว่าเราจะขับรถออกจาก driveway ได้ไหม Bob, can you open the door for me because I'm hold my shoes too. เดี๋ยวจะลองขับออกจาก driveway นะ เพราะว่า มันก็ไม่สูงมากนะ เดี๋ยวจะลอง ขับออกมาน่าจะไม่ติดอะไรเนาะแต่ถ้าว่าขับออกไปไม่ได้ เดี๋ยวจะให้บ๊อบช่วยขับขึ้นไปให้เนาะ ขอเอาของขึ้นรถก่อนวันนี้ใส่บูทนะเนี่ยทุกคนดูนี่ นี่วันนี้ใส่บูทออกบ้าน แต่เราก็จะเตรียมรองเท้าอันนี้ไปด้วย หลังเลิกงานก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าเล็ก แล้วก็มีรองเท้าสำหรับทำงานไปด้วย เดี๋ยวขอใส่ไว้ในรถก่อนนะ แล้วก็ กระโปรงกระเป๋า โอเคทุกอย่างพร้อม มาลุ้นกันนะว่าเราจะ ขับรถออกจาก driveway ได้หรือเปล่า เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วเนาะ เดี๋ยวจะ ระหว่างทางขับรถไปก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศตรงสองข้างทางไปทำงานเนาะว่าตอนนี้มัน เขา clean หิมะไปถึงไหนแล้วเนาะก็หวังว่าเขาจะ clean ถนนโล่งแล้วอะเนาะ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่าเราจะออกจาก driveway ได้ไหมเนาะ นะเห็นไหมพอถอยมาก็เริ่มติดละ เดี๋ยวต้องเดินหน้าออกไปก่อน แล้วก็ต้องถอยออกแรงๆอะ่ะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวคงต้องให้บ๊อบช่วย เอ้ยได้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  ต้องถอยแรงๆหน่อย เนี่ยมันต้องถอยแรงๆอ่ะ เพราะว่า เดินหน้าไปก่อน เสร็จแล้วก็ต้องถอยแบบเร็วๆ มันติดหล่มนิดๆน่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินหน้าต่อ ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงด้านหน้าเนาะ ไม่รู้จะขึ้นพ้นตรงนี้ไหมนะ เพราะว่าเขาไถหิมะมากองไว้ตรงด้านหน้าน่ะ เดี๋ยวต้องดูว่ามีรถมาไหม แล้วก็จะได้พุ่งออกไป อุ้ยได้ รถเรานี่สุดเจ๋งเลยอ่ะ โอเค good. Alright, Bob, I got it. I got it. Okay. Good, good, it's good. Yeah. No. ไปละ สามีก็ยืนลุ้นอยู่ หน้าบ้านอยู่ตรงประตูว่าเราจะขับรถขึ้นมาได้ไหม เอาเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหน้ากันนะทุกคนนะ ถนนคลีนไปหมดแล้วเนาะสบายมาก เราไปทำงานไม่สายละวันนี้เราออกมาเร็วก่อน 10 นาทีด้วยแหละ เพราะว่าต้องเผื่อไม่งั้นเดี๋ยวเกิดเจอถนนมันไม่คลีนเนาะเดี๋ยวก็สายอีกอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า แต่หิมะยังลงมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ อ้าวนี่จ้า หิมะเต็มบ้านเต็มเมืองเหมือนเดิมจ้ะ เราคิดว่าเราจะพ้นแล้วนะ เดือนนี้แต่ก็ไม่รอดจ้า เหมือนมันจะลงมาเรื่อยๆน่ะ อาจจะทั้งวันน่ะ วันนี้น่ะ นี่แค่เบาๆนะทุกคนนะ เพราะว่ามันไม่หนามาก แล้วก็ตามต้นไม้มันเริ่มร่วงแล้วก็ละลายร่วงลงหมดแล้ว เมื่อเช้าตอนเราตื่นมา ตอนเปิดประตูหน้าต่างออกมาถ่ายคลิปตอนเช้าอ่ะ มันยังเต็มต้นไม้อยู่เลยเนาะ ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆ แต่คิดว่าในเมืองมันก็คงจะคลีนหมดแล้วล่ะ ทางในเมืองจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับบ้านขวัญเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าบ้านขวัญมันอยู่ที่สูงเนาะ อยู่บนเขาด้วยอ่ะ เป็นไงล่ะทุกคนพอทนได้เนาะ <laughs> เซอร์ไพรส์มากตื่นเช้ามา จริงๆไม่เซอร์ไพรส์หรอกเพราะพยากรณ์อากาศเขาก็บอกไว้แล้ว แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เนาะ เพราะเราก็คิดว่า เออ มันก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ อากาศก็ไม่ค่อยหนาวมากนะ แดดเริ่มออกละ เห็นไหมเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วตอนนี้ แดดเริ่มมาแล้วจ้า แดดเต็มเลย แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นที่ทำงานเรานะว่าจะเยอะไหม แต่ที่ทำงานเราก็คงคลีนกันหมดแล้วล่ะ สวยนะทุกคนสวยเนาะ มันก็สวยไปอีกแบบนะทุกคนเวลามันมีหิมะเนาะ หน้าหนาวถ้าไม่มีหิมะก็ไม่สวย แต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นไหมแดดเต็มหมดแล้วตอนนี้ สว่างไสวไปหมดแล้วจ้ะ รถเขาก็มาคลีนหิมะกันแต่เช้าเลย อยู่ในเมืองกันแล้วจ้าทุกคน หิมะไม่มีโล่งหมดเลยค่ะในเมือง บ้านเราอยู่บ้านนอกอะเนาะหิมะลงเยอะ แต่พอมาเขตในเมืองไม่มีเลยจ้า ถนนโล่งหมดแล้วค่ะ ใกล้ถึงที่ทำงานละ สรุปในเมืองไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> หิมะน้อยมาก เพราะว่าบ้านเรามันอยู่บนเขาน่ะเนาะหิมะมาทีก็มาเยอะเลย แต่ในเมืองนี่จะน้อยเนาะจะน้อยกว่าโซนที่บ้านที่เราอยู่เนาะถึงละถึงที่ทำงานละ อีก2 นาทีถึงที่จอดรถเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน ทีนี้เราก็มาลุ้นอีกว่าเราจะได้ที่จอดรถไหมเนาะอันนี้ก็จะเป็นที่ถนนทางเข้าที่ทำงาน มันก็มีอยู่บ้างนะหิมะ แต่ว่ามันก็ไม่เยอะเท่าที่บ้านเราน่ะ ถนนโล่งหมดแล้ว เพราะว่าเขาคลีนหมดละ ไม่มีปัญหาเรื่องการขับรถบนถนนหนทาง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้ที่จอดรถไหมเอ่ย มีที่ว่างให้เราไหมน้อก็ถ้าได้จอดตรงนี้เราก็โอเคเลย เพราะมันใกล้ตึกที่ทำงานนะขี้เกียจไปจอดไกลนะดูซิว่าวันนี้จะลัคกี้ไหม น่าจะได้สักที่หนึ่งหรือเปล่า ถ้างั้นเราก็ต้องไปจอดอีกที่หนึ่งอะต้องเดินไกลหน่อย แต่วันนี้มาเร็วนะเนี่ย ไม่มี อุ้ย เจอที่หนึ่งโชคดีมาก โชคดีมาก โอเค ถึงละ ถึงละ อุ้ยโชคดีจังเลย เมื่อวานเราก็ได้ที่จอดตรงนี้นะ โชคดีนะได้จอดตรงนี้พอดีเลย ที่เดียวกับที่เมื่อวานเนาะ <laughs> ทุกครั้งนะเวลามาทำงานนะจะมาลุ้นที่ตรงนี้ก่อนว่ามันมีที่ว่างให้เราหรือเปล่าเนาะ ก็โอเคเลยวันนี้ โอเค ได้ที่จอดรถแล้ว วันนี้เรามาถึงเร็วกว่าเวลาประมาณ 10 นาทีอ่ะ ดีเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยละ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ เพราะว่าตอนแรกขวัญก็ไม่คิดว่าจะ หิมะจะลงเยอะนะวันนี้นะ ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่างออกมา โอ้โห เต็มเลยขาวโพลนไปรอบบ้านเนาะ แต่โซนบ้านขวัญน่ะทุกทีเลยเวลาหิมะมาเนาะ หิมะจะเข้าเยอะหน่อย แล้วก็พอเรามาเขตในเมือง มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ มันก็จะเป็นบางจุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าบ้านขวัญมันจะอยู่ที่สูง อยู่บนเขาเนาะ หิมะเข้าแต่ละทีก็จะเยอะกว่าคนอื่นนะนะ นิวยอร์กก็อย่างนี้แหละค่ะทุกคน เพราะว่าหน้าหนาวมันจะหนาวยาวมาก ก็หวังว่า หิมะรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้เนาะ จริงๆแล้วมันเข้าสปริงแล้วนะ หิมะมันยังมาอีกอะเนาะ ถ้าจะให้ชัวร์ๆเลยอากาศร้อนช่วงหน้าร้อนก็เป็นเดือนหน้าเป็นต้นไปเนาะ หลัง Mother's Day เนาะ หลัง Mother's Day นี่ก็คือจะร้อนยาวไปเลย เนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ ขวัญก็ทำคลิปสั้นๆให้ทุกคนดูเนาะ ก่อนไปทำงาน แล้วก็ขวัญจะขอปิดคลิปตอนนี้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเข้าทำงานแล้วก็จะไม่มีเวลาละ อย่าลืมค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะ ดูจบแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ตรงใต้วิดีโอได้เลยนะคะ อยากให้ขวัญทำคลิปในแนวไหน หรือว่าอยากให้พาไปเที่ยวที่ไหน คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขวัญจะ มาตอบคอมเมนต์ให้นะคะ และสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะ ขวัญขอหนึ่ง Subscribe นะคะ ถ้าดูแล้วชอบคลิปนี้แล้วก็ถูกใจก็ขอหนึ่ง Subscribe จ้า จะได้ติดตามดูกันไปนานๆนะคะ เดี๋ยวขวัญจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้กันดูเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงอาทิตย์หน้าขวัญก็ จะเข้าไปในนิวยอร์กซิตี้นะ จะไปดูดอก cherry blossom ที่ เซ็นทรัลพาร์คใน city เนาะ อย่าลืมรอติดตามรับชมกันนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บาย สวัสดีปีใหม่ค่ะ